เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ หลายคนเนี่ยครับอาจจะลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการที่เราทานน้อยลงจะลดน้ำหนักได้ เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามความเข้าใจครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ถูกต้องในเรื่องการลดน้ำหนักก็คือ การอดอาหารคือการทานอาหารในปริมาณที่น้อยลง สิ่งที่เราจะเจอได้ในคนที่อดอาหารก็คือว่านอกจากเราได้ปริมาณพลังงานน้อยลงแล้ว เรายังได้สารอาหารน้อยลงด้วยครับ การที่เราได้สารอาหารที่จำเป็นยกตัวอย่างเช่นโปรตีนนะครับ วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูหรือความสามารถในการที่จะฟื้นฟูร่างกาย ความสามารถในการที่จะฟื้นฟูระบบการเผาผลาญก็จะลดลงด้วยทำให้การอดอาหารเนี่ยมักจะลดได้ในระยะแรกแล้วมักจะถึงทางตัน และที่สำคัญคือหลังจากเรากลับมาใช้ชีวิตปกติ ส่วนใหญ่ก็จะน้ำหนักขึ้นเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมที่เราเรียกว่า yoyo effect ครับ เพราะฉะนั้นการอดอาหารโดยการทานน้อยลงอย่างเดียว ไม่ใช่คำตอบของการลดน้ำหนักที่หวังผลยั่งยืนระยะยาวครับ อยากให้พวกเราลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะครับ ผม MhoKoT ครับ